เวลา 9 นาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูดนตรีไทย ชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อรำลึกถึงพระคุณของครูที่สอนดนตรีไทย รวมทั้งส่งเสริมเอกลักษณ์ทางด้านดนตรีไทยของชาติ ซึ่งได้รับการสืบทอดต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับศิษย์และระหว่างนิสิตเก่ากับนิสิตปัจจุบัน ในการนี้ทรงดนตรีร่วมกับวงดนตรีในชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์ จากนั้นวงดนตรีนิสิตปัจจุบันบรรเลงเพลงชุดศรีปัญญาสวัสดิ์ใต้ร่มฉัตรเทพรัตนราชสุดา ซึ่งประพันธ์บทร้องเพื่อถวายพระพรเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬาครบ 50 ปี และวงนิสิตเก่าชมรมดนตรีไทย บรรเลงวงมโหรี บทเพลงพระราชนิพนธ์ ลมพัดชายเขา กล่อมนารี สร้อยเพลง จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ครูผู้ประกอบพิธีไหว้ครู และครูผู้สอนของชมรมดนตรีไทย สำหรับชมรมดนตรีไทยได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ อาทิ ปีการศึกษา 2565 ร่วมบรรเลงดนตรีไทยในงานกาชาด ประจำปีการศึกษา 2565 ณ สวนลุมพินี ร่วมกับบรรเลงดนตรีในงานดนตรีไทยอุดมศึกษา ครั้งที่ 45 และในปีการศึกษา 2566 ได้ร่วมกิจกรรมการดำเนินโครงการบันทึกเทป องค์ความรู้ครูอาวุโส เพื่อเป็นคลังองค์ความรู้ ผลงานและวิธีการสอนของครูอาวุโสของชมรม ปัจจุบันมีนิสิตเป็นสมาชิกชมรม 109 คน